លុយហើយលុយបាត ពាក់ចាសបាយលុយក៏ពាក់ចាដែរច្រឡំ បាក់ធឹងបណ្ដោយ មើលមានវត្តមានក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទៀត
ស្លាប់បាន23ថ្ងៃមកក៏ខ្ញុំអត់ដែលមកអើតទេ ដោយសារខ្ញុំអត់ចង់មក តែមកគឺចឹងហ្មង មកហើយខ្ញុំអត់ចង់ទៅវិញទេ ខ្ញុំអត់ចង់មកអើតប្ដូរកូនទេ តែមកណា មកខ្ញុំអត់ចង់ទៅវិញទេ នៅក្នុងនេះ ខ្ញុំបញ្ចុះសពកូននៅក្នុងនេះ នៅស្រស់ស្រស់ហ្មង
โอ้ย สาปแช่งไทย สาปแช่งไทยนะครับ สาปเอา สาปเอา แช่งเอา แช่งเอา เป็นไงล่ะครับผมนะ ฝากบอกบ้านตัวเองด้วยนะครับบอย ว่าการที่ดูหมิ่นดูถูกประเทศไทยนะครับพี่น้องครับเนาะ นี่คือคลิปของสาวเขมรนะครับ ที่ดูหมิ่นนะครับผม เงินไทย หรือว่าแบงค์ธนบัตรไทยทุกคนนะ สุดท้ายนะครับ โอ้โหนะครับ กรรมมันตามใบเนาะ ออกมาร้องไห้นะครับ สามีเกิดอุบัติเหตุทุกคน รถชน อะไรจะขนาดนั้นพี่น้องนะ อะไรมันจะขนาดนั้น กรรมมันจะติดจรวดขนาดนั้นทุกคน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผม ผมไปดูนะครับในช่องต่อๆ ของนางนะครับนะ นางนี่เปิดร้านนะครับ ร้านอาหารเนาะ รับสกุลเงินดอลลาร์บาทแต่ก่อนนะครับเนาะ เงินหลายๆ ประเทศทุกคน แต่เนี่ยพอให้สามีนะครับไปฉีดสเปรย์ใส่เงินไทยทุกคนนะ หลังจากนั้นมาทุกคนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ กอดศพหรือว่ากอดรูปสามีนะครับเนาะ อยู่ที่นะครับผม เห็นไหมนะครับ ตามที่เห็นในภาพเลยนะครับทุกคนเนาะ นี่คือนะครับเวรกรรมอันแท้จริง บอกแล้วนะครับว่าแบงค์ธนบัตรของไทยนะศักดิ์สิทธิ์ทุกคนนะ หลายคนนะครับ บอยฝากเตือนคนบ้านนายด้วยนะ อย่าทำแบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับผม ตอนที่นายสาปแช่งไทยนะครับ ให้จมดินจมน้ำจมทะเล น้ำท่วมไทยนะครับ สาปแช่งต่างๆ นานาทุกคน เจอกับตัวเองนะครับ งานนี้พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะ หลายเรื่องแล้วนะที่เขมรเนี่ยนะครับ สาปแช่งไทยเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะครับได้รับผลกรรม กรรมมันไวนะครับผม บอกไว้เลยนะครับผม อย่าทำแบบนี้นะครับ การที่เหยียบธงชาติไทยทุกคนหรือว่า ดูหมิ่นดูแคลนแบงค์ธนบัตรนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับผม คุณจะทำแบบนี้นะครับเนาะทุกสกุลเงินนะครับล้วนแต่มีค่าแต่อย่ามาเหยียบย่ำนะครับเพราะว่า ในรูปแบงค์นะครับผมมีรูปของนะครับพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยทุกคน นะแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับมีความขลังนะครับพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยมีบรรพบุรุษของประเทศไทยนะครับปกปักรักษานะครับผมเชื่อนะครับทุกคนนะแบงค์ธนบัตรไทยนี่ผมเอาไว้อยู่นะครับเหนือหัวทุกคนนะเอาไว้ที่สูงนะครับผมบูชาทุกวันพี่น้องนะเพราะว่าทำให้ชีวิตผมเนี่ยมีดีนะครับ มีเงินซื้อข้าวมีเงินซื้อของนะครับอะไรที่ผมอยากได้นะครับก็ทำงานเก็บเงินซื้อเนาะนะครับแบงค์ธนบัตรไทยมีค่ากับผมมากนะครับผมยกไว้เหนือหัวทุกคนนะ แต่เมนมาทำแบบนี้นะครับล่าสุดเห็นไหมกรรมมันตามทันนะครับ กรรมมันติดจรวดทุกคนนะล่าสุดนะครับหลังจากที่ให้สามีฉีดนะครับเนาะ เหมือนแบบ จะเอาใจผู้นำอีกนะครับพี่น้องครับเนาะอีกตัวนะครับทุกคนที่มันออกมากลางแบบนี้นะครับเหมือนแบบอยากโชว์ power ว่าตัวเองนี่ไม่รับเงินบาทเนาะ แต่เนี่ยคนบ้านคุณก็ยังมาทำงานนะยังแบบแหกหน้าแหกตากันมาทำงานนะครับเยอะเลยนะครับทุกคน ล่าสุดนะครับร้องห่มร้องไห้ขี้มุกโป่งนะสามีไม่อยู่นะครับทุกคน งานงอกแล้วครับงานนี้ทุกคนเลยบอกได้ว่าชีวิตเนาะเกิดมาครั้งเดียวนะครับแต่ ทำแบบนี้นะครับรับกรรมไปเต็มๆทุกคนนะเดี๋ยวมาดูคลิปกันพี่น้องครับล่าสุด ผัวตุยนะครับงานนี้โอ้โหบอกเลยว่ารับกรรมนะทุกคน เดี๋ยวมาดูคลิปเนาะของสามีนางที่ฉีดนะครับแบงค์ธนบัตรสุดท้ายกอดรูปสามีนะครับหรือว่ากอดศพสามีพี่น้อง นะมันกระทันหันนะครับทุกคนทำใจไม่ได้นะครับเนาะรถชนเนี่ยคือเกิดอุบัติเหตุกระทันหันนะครับมาชมคลิปกันทุกคน
លុយហើយលុយបាត ពាក់ការសវលុយពាក់ការដែរច្រឡំបាក់ឈឹងបណ្ដោយ តែមើលមានវត្តមានក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទៀត។
សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នានិយាយទៅកូនពៅខ្ញុំតាំងពីស្លាប់បាន23ថ្ងៃមកក៏ខ្ញុំអត់ដែលមកអើតទេដោយសារខ្ញុំអត់ចង់មកតែមកគឺចឹងហ្មងមកហើយខ្ញុំអត់ចង់ទៅវិញទេខ្ញុំអត់ចង់មកអើតប្ដូរកូនទេតែមកណាមកខ្ញុំអត់ចង់ទៅវិញទេ នៅក្នុងនេះខ្ញុំបញ្ចុះសពកូននៅក្នុងនេះនៅស្រស់ស្រស់ហ្មងហើយខ្ញុំនិយាយចង់អោបខ្ញុំនិយាយមែនខ្ញុំចង់ថើបចង់បីតកូន កូនពៅខ្ញុំមិនដែលឆ្លាតទេណាចេះអើយចេះតែគួរណាសោះ
บอกแล้วครับผมนะอย่ามาเล่นกับระบบนะครับอย่าคิดจะมาปีนเกลียวเนาะอย่าคิดจะเล่นของสูงกับหรือว่าอย่าเล่นของสูงของประเทศไทยนะครับแบงค์ธนบัตรธงชาตินะครับผมเนาะเพลงชาติไทยนะครับเป็นของที่
ស្ដាប់ហើយ
บรรพบุรุษของประเทศไทยนะครับ เคารพนับถือมาตั้งหลายนะครับ หลายพันปีทุกคนเนาะ เขมรนี่เพิ่งเกิดแบบเนี่ยครับทุกคนเนาะเกิดเนี่ย พร้อมกับนี่ครับผมนะเพิ่งเกิดเมื่อกี้นะครับทุกคนเนาะแต่ทำตัวเหมือนกับตัวเองนี่แบบโอ้โหนะ ดูถูกดูหมิ่นดูแคลนนะครับแบงค์ธนบัตรเนาะทั้งที่ว่าบ้านตัวเองนี่ก็หนีตุยเข้ามานะครับ พากันหนีตุยเข้ามาเพื่อจะมาขอทำงานที่ประเทศไทยนะ เพื่อจะมาลักลอบเข้ามาเนี่ยครับเพื่อจะมาทำงานแลกเงินเนาะ ยังมาเหยียบย่ำยังแบบโอ้โหดูหมิ่นดูแคลนนะครับ ถ้าคุณไม่เอาเนาะมันก็อีกเรื่องนะครับถ้าคุณดูแลกันได้นี่ครับผมเห็นไหมปิดด่านไม่ถึง 2-3 เดือน อะไรมันก็ช่วยไปหมดนะครับสินค้าเนาะหรือว่าผลไม้รากไม้นะครับก็เน่าเกลื่อนกัน นะครับคนก็ หนีตุยเข้ามาทำงานที่ไทยนะครับลูกเล็กเด็กแดงเนาะหอบกันมานะครับบางคนเจาะอุโมงค์เข้ามานะครับนี่แหละมันส่งผลกระทบ ที่แบบตรงกันข้ามนะครับกับการที่พวกคุณมาโซกางเนาะไอ้บอยนะน้องมึงนี่ฝากดูแลด้วยนะ สาบแช่งนะครับดูหมิ่นดูแคลน สุดท้ายนะครับก็ได้รับผลกรรมนะครับโอ้โหทุกคนรับความจริงไม่ได้นะครับน้องสาวคนนี้เนาะพี่น้องกอดนะครับ ศพสามีนะครับเพราะว่ามันกระทันหันเกินไปทุกคนนะรถชนพี่น้อง อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นนะครับถ้าไม่ใช่เวรกรรมนะครับเนาะถ้าไม่ใช่ พรหมลิขิตที่ให้นางคนนี้ได้เจอแบบนี้ทุกคนนะบอกเลยนะครับว่าพรหมลิขิตหรือว่าเวรกรรมเนี่ยผมใช้กับคนบ้านไอ้บอยนะครับทุกคนเนาะ มันแบบ จะว่ายังไงทุกคนมันหาเรื่องใส่ตัวเองนะครับเนาะแบงค์ธนบัตรนะครับถ้าคุณ ไม่ชอบนะครับคุณมาติดเพื่ออะไรนะเอามาติดไว้แล้วก็เอาสเปรย์มาฉีดนะครับถ้าไม่ชอบหรือไม่อยากใช้เนี่ยนะครับก็ไม่ต้องติดเนาะก็ไม่ต้องขายนะครับผมอาหารไทยนะร้านเนี่ยขายอาหารไทยด้วยนะครับผมไปส่องดูนะครับมีอาหารไทยแบบนี่แหละครับ บังให้คนไทยมาซื้อทุกคน แต่สุดท้ายนะครับ โอ้โห ทำแบบขิงนะครับทุกคนเนาะ เนี่ยครับ เวรกรรมของจริงพี่น้องครับเนาะ รับกรรมไวเหลือเกินนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง กรรมติดจรวดนะครับ ประมาณนี้ทุกคนนะครับเนาะ มีความคิดเห็นอย่างไรครับพี่น้องครับ เรื่องราวนี้เนาะ ที่เอามาเผยแผ่นะครับ ให้เห็นว่าคนเขมรอย่าคิดปีนเกลียวนะครับ อย่าคิดทำเหมือนไอ้บอยนะ มันออกมาสาปแช่งประเทศไทยนะครับ มันก็ได้รับผลกรรมบ้านมันนะครับ หลายๆ อย่างเนาะ อย่าคิดเด็ดขาด ถ้าไม่อยากมีจุดจบแบบนี้นะครับ ฝากให้คิดทุกคนนะครับ ประมาณนี้ทุกคนครับเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็เข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับพี่น้องครับเนาะ มีความคิดเห็นอย่างไรทุกคนนะ สะใจไหมนะครับ แบบนี้เนาะ มันปีนเกลียว มันดูถูกดูหมิ่นนะครับ ธงชาติไทยนะครับ แบงก์ธนบัตรไทยนะครับ โดนแบบนี้ถึงกับน้ำตาร่วงนะครับผมนะครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ